นายเอและนายบีถูกนายซีตกลงชักชวนลงทุนร่วมหุ้นกันเป็นเงินคนละหนึ่งล้านบาท เพื่อนำเงินจำนวนดังกล่าวเป็นทุนในการนำไปปล่อยกู้ ให้แก่ประชาชนคนทั่วไปในอัตราร้อยละห้าหรือเจ็ดและหรือร้อยละสิบถึงยี่สิบบาทต่อเดือน โดยนายซีออกอุบายว่าจะปันผลแบ่งกำไรให้เดือนละ หนึ่งแสน บาท แต่พอเมื่อถึงกำหนดแรกๆนายซีก็ได้แบ่งผลกำไรตามที่ตกลงกันไว้ แต่เมื่อผ่านเวลาสักพักนายซีก็ไม่ได้แบ่งผลกำไรให้อย่างที่ได้ตกลงกันไว้กลับเงียบหายติดต่อไม่ได้ แม้นายเอและนายบีจะได้รับความเสียหายจากการ กระทำหลอกลวงนั้นก็ตาม แต่ก็ถือได้หรือแสดงให้เห็นอยู่ในตัวว่า นายเอและนายบีรับข้อเสนอดังกล่าวจากนายซี โดยมีเจตนาร้ายมุ่งประสงค์ต่อผลอันเกิดจากการกระทำที่ผิดกฎหมาย แม้การกระทำที่ผิดกฎหมายนั้นไม่เกิดขึ้น เนื่องจากเป็นเพียงการหลอกลวงของนายซี เพื่อฉ้อโกงนายเอและนายบีหรือไม่ก็ตาม ถือว่านายเอและนายบีนั้นมิใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย จึงไม่สามารถนำคดีมาฟ้องนายซีในความผิดฐานฉ้อโกงได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองหกห้าเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ